สวัสดีค่ะเพื่อนๆสายป่าสายเขียวนะคะ มาพบกับช่องการชนบทญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาหน่อไม้ค่ะ พอดีมีคนมา นี่นี่นี่นะคะ เออ โอ้โห แค่ด่านแรกก็เพียบแล้ว นี่ค่ะ หน่อแทงออกมาเพียบเลย หน่อแทงออกมาเพียบเลย เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็น เอ่อต้นมันเนาะเพราะว่า ทีนี้เขาเอาลง ข้างล่างอะ คลิปนี้ไม่พูดมากนะคะเยอะจัด นี้อวบมากเลย ถ้าอยู่ข้างล่างหน่อยมันจะอวบ มาตรงนี้นะ เยอะ อืม โอ้ โอ้ตาย <coughs> เราเดินไปดูที่เดิมที่ เก็บ ข่าวที่แล้วนะที่มากันลุงวันนี้มาคนเดียวเนาะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีนะคะเพื่อน ตรงที่เราตรงที่การขึ้นไปครั้งที่แล้วเนาะ อาจจะมีสูงๆแต่ว่ามันไม่มีเยอะก็เลย ไม่ขึ้นดีกว่า มีแบบยาวๆเลยนู่นน่ะ ก็มีนะแต่ว่ามันต้องปีนขึ้นไป แล้วเรามาคนเดียวก็อาจจะอันตรายหน่อยๆนะ พอมีอยู่มีอยู่นั่นนะคะ ปีนไหมเพื่อน เตี้ยๆนี้ก็ปีนเอาเนาะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวพาไปเดินไปดูหิมะที่ลุง เหยียบขึ้นซะหน่อย คือมันยังไม่ละลายนะคะเพื่อน นี่นะยังเหมือนเดิม หิมะ นี่มันเดือนอ่า พฤษภาแล้วเนาะ เพราะว่าอากาศเมื่อวานก็ยังต่ำกว่าสิบองศาอยู่นะ นี่เนาะ อุรุยเยอะมากเลยอะ ตรงนั้นเยอะมากเลยอะ แต่ว่าใครจะขึ้น <laughs> ตรงนั้นตรงนั้นก็พอได้อยู่เล็กๆแต่ว่า ขึ้นยาก เดี๋ยวเราลงไปดูเราลงไปดูหิมะกัน โอ้เย็นวาบเลยอ่ะ เย็นวาบเลย เย็นวาบเลยเพื่อน เย็นดีอ่ะ อากาศมันร้อนๆเนาะ นี่ เดี๋ยวลองขึ้นไปเหมือนลุง ยุบคุทำไงเนี่ย น้องคงเย็นเจี๊ยบน่าดูเลย เรา เดี๋ยวเรามานับดอกเรามาดูหน่อไม้กันว่าได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่เยอะหรอก เพราะว่าเรายังไม่ไปตรงเอ่อตรง ตรงนั้นเนาะแต่ว่าการคิดว่าพอแล้วล่ะ เรากินไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปกลับทำธุระ ลูกผักต่อ เออเออโอ้มีอีกมีอีกมีอีก พามาดูข้างบนนี้ด้วยค่ะ โอ้ ดูดอกใบเมเปิลญี่ปุ่นเนาะสวยดี มาเกิดอะไรในป่าเนาะ เนาะ ปาดปาด จะกลับแล้วยังเห็นเพียบเลย ปีนี้ออกช้านะเพื่อนเพราะว่า อากาศแบบ ยังไงอะ กลางวันร้อนนะกลางคืนหนาวนะก็ยังมีลบสิบอยู่นะ เอ้ยไม่ใช่ลบสิบ ต่ำกว่าสิบองศานะกลางคืนเก้าองศาอะไรเงี้ยแปดองศา สำหรับนีกาตะนะ ฟ้าใสดีจัง โอเคคลิปปิดคลิปด้วยนี่นะคะข้างล่างเป็น เห็นไหมเห็นไหมเป็นน้ำลำธารนะปิดคลิปด้วยวิวนี้แล้วกันเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ค่อยในเด้อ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 นะคะ กดเลยจ้าเดี๋ยวนะ กดเลยจ้ากดเลยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ข้างล่างนะก็อันตรายอยู่นะ